ครับสวัสดีครับผมผมจิ๋วนะครับในพีโรจนดารานะครับ ว่าที่สกเขตภาษีเจริญนะครับพรรคไทยสร้างไทยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับวันนี้เป็นวันที่สิบห้านะครับกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า เอ่อโครงการเรายังหยุดตรวจอยู่แต่โครงการเรายังรับรักษาคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิดตรวจแล้ว เอ ที เค และหา Hospitel หรือโรงพยาบาลที่รักษาไม่ได้สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจเราเลยนะครับวันนี้ผมเตรียมพร้อมแล้วที่จะไปรับผู้ป่วยอยู่ด้านในที่ให้เตรียมมาที่โครงการเราแล้วเดี๋ยวไปส่งพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่ที่โครงการนะครับเดี๋ยวเราจะเอาของขึ้นรถนะครับตอนนี้เป็นเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ จ้ะ ตัวเล็กชื่ออะไรจ๊ะ <laughs> ยังพูดไม่ได้ <laughs> ไม่รอดใช่ไหมวันนั้นยังวันนั้นยังนั่นอยู่เลย <laughs> ตอนนี้ขึ้นรถไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปรับอีกหนึ่งท่านคนที่เก้านะครับอยู่ตรงเพชรเกษมยี่สิบนะครับในเขตภาษีเจริญนะครับ จะออกเดินทางแล้วนะครับ เที่ยวนี้นะครับเป็นเที่ยวเช้านะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีเลยนะครับเราก็เดินทางมุ่งหน้าไป รับผู้ป่วยหนึ่งท่านนะครับที่ซอยเพชรเกษมยี่สิบนะครับแล้วก็เอาทั้งหมดทั้งหมดเก้ารายนะฮะวันนี้เราจะไปส่งกันที่แกรนด์ทาวเวอร์อีนะครับพระรามหกนะครับ ตอนนี้ถึงเพชรเกษมจะยี่สิบแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ามารับผู้ป่วยหนึ่งท่านนะครับอยู่ในซอยเพชรเกษม ยี่สิบนะครับแยกเก้า กำลังเดินมาแล้วนะครับ รับถึงที่เลยนะครับ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ โอเคครับเชิญลงได้เลยครับ ครับสวัสดีครับผมจิ๋วนะครับนายพีโรจนดารานะครับว่าที่ผู้สมัครสกเขตภาษีเจริญนะครับไทยสร้างไทยผู้หญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์นะครับโรงพยาบาลที่เราอยู่นะครับโรงพยาบาลแกรนด์ทาวเวอร์อินนะครับผมครับเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์คุณยายครับคุณยายท่านนี้ก็คือ ท่านที่ผมนำแกมารักษาที่นี่จนวันนี้ก็รักษาจนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับชื่อคุณยายอะไรครับ
อนงแตงแดง
เหรอฮะแตงแดงใช่ไหมฮะ ตระกูลแตงแดงมาที่นี่กันเยอะเลยใช่ไหม
ไม่รู้
แล้วมันเอาวันนี้คือรักษาหายแล้วถูกต้องไหมรักษาหายแล้ว
แล้ว
นอนทั้งหมดกี่วัน
สิบ
สิบ
สิบคืนอ่ะสิบวันนะสิบวัน
สิบคืนสิบวันนะเอ่อแล้วตอนตอนนี้อาการเป็นไง
ไม่สบายดีอ่ะ
สบายดีนะ
อ่า
อยู่ดีกินอร่อยแล้วใช่ไหม แล้วคิดถึงที่บ้านบ้างไหม
<laughs> มาลูกมาเนี่ยก็คือถึงกันเขาไม่เป็นดีแล้ว
อ๋อ
มียายอ่ะ กับ
มีทั้งหมดมากี่คนวันนี้
สองสองคนนั้นน่ะ
เหรอ
แดงแดงเราสองคน
ตระกูลตระกูลแตงแดงนะ โอเค ตอนนี้สุขภาพโอเคแล้ว
จ้ะ
โอเคจำได้ใช่ไหมว่าโครงการเฮียจิ๋วมาเป็นที่พายายมารักษา
อ่ะ
จำได้
ได้
เหรอ
อืมได้อะถึงจะทักไปได้ไหมกลับได้ไหม
<laughs> อ๋อเดี๋ยวเราจะรับกลับไปด้วยนะครับผม
จำไอ้หนูได้ด้วย
อ่าจะให้หนูได้ด้วยนะ โอเครับเตรียมกลับบ้านกัน เราเตรียมกลับบ้านกันแล้วเนี่ยใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราเตรียมกลับบ้านแล้วนะ โอเค มาส่งแล้วก็มารับกลับบ้านให้เรียบร้อยเลยนะฮะเฮียเฮียจิ๋วนะครับ ก็ ขอขอบคุณโรงพยาบาลมะลิด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้โรงพยาบาลมะลิที่ประสานงานในการที่หา hospital ให้ก็ลำบากอยู่นะก็ขอบคุณโรงพยาบาล พี เอ็ม จี โรงพยาบาลมะลิด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเฮียจิ๋วไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของชาวภาษีเจริญด้วยและชาวไทยด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ